สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยวันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้านะคะ walk in มาหน้าร้านนะคะ ที่สาขาหนึ่งในปั๊มปตทสามแยกจุรีเวชอยู่ตรงข้ามธนาคารธอสนะคะ คุณลูกค้าขาอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชเลยจ้า คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถนะคะ มาชมมาช็อปสินค้าได้เลย คุณลูกค้าขามีเสื้อผ้าไทยสวยๆนะคะ ไว้ให้สวมใส่ลองใส่ได้เลยคุณลูกค้าขากับวันนี้ค่ะ เลือกซื้อนะคะ คุณลูกค้านะคะ เลือกซื้อนะคะ เป็นเสื้อคอปก เลือกใช้ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ สีเหลืองรวงผึ้งสีเหลืองรวงผึ้งเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ละมุนมากๆคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจมองหาเสื้อผ้าไทยอยู่สำหรับคุณผู้ชายวันนี้คุณลูกค้าคะเสื้อคอปกเสื้อคอเชิ้ตของร้านแม่มะลิผ้าไทยเป็นงาน pattern เป็นงาน pattern แบบนี้เลยคุณลูกค้าขาใส่สบายใส่สวยใส่ดีค่ะ เมื่อสักครู่เนาะคุณลูกค้านะคะสั่งเลือกได้ใส่นะก็จะเป็นไซส์ L ค่ะไซส์ L จะเป็นรอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วคุณลูกค้าขาใส่ดี